ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye เช่นเคยนะครับ กับเกม Identity V กันในวันนี้กันด้วยนะครับ ก็สวัสดีวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมวันหยุดสุดสัปดาห์นะท่านผู้ชม ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งรู้สึกว่า ของมาใหม่ยังไม่ค่อยมีอะไรนะในเกมยังไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ที่สำคัญดูเหมือนว่า ไอ้ฆาตกรตัวนี้ตัวใหม่เนี่ยไอ้ท่านผู้ชมไอ้ปุโรหิตนะท่านผู้ชมผมยัง ไม่เจอทางด้านของใครเอามาเล่นเลยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ก็แบบอยากเจอนะอยากฝึกจุกตัวนี้มากเลยนะ
โอ้ อ้อ อืม
โอเค ส่วนค่ากิจกรรมทางด้านของเกมนี้น่าจะยัง ไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะท่านผู้ชม ซึ่ง ตัวเกมก็น่าจะอัปเดตเร็วๆนี้แหละ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมา เกริ่นก่อนเลยว่าคลิปนี้เราจะมาทำภารกิจหนึ่งคือช่วยเหลือคนในแรงนะท่านผู้ชม โดยที่เราแบบปั่นไฟน้อยนะท่านผู้ชม โอเค จะเป็นยังไงไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับผม ไม่พูดเยอะไปเจอกันครับ เอาละฮะดูเหมือนว่าจะหาห้องเจอไปที่เรียบร้อยกับด่านโรงงานผลิตอาวุธนะครับ ซึ่งเราเล่นเป็นทางด้านของแม่มดสาวในวันนี้นะท่านผู้ชม มีทนายช่างเครื่องกลแล้วก็กองหน้านะครับท่านผู้ชมเป็นเพื่อนร่วมทีมเราในวันนี้ ดูเหมือนว่าฆาตกรจะเป็นกงล้อนะไอกิริยาสามศักดิ์สิทธิ์นะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้ทางด้านของช่างเครื่องกลตกเป็นเป้าหมายแน่นอนนะท่านผู้ชม ฆาตกรเปิดมาต้นเกมนี้เห็นตัวปั่นไฟนะเห็นตัวปั่นไฟไม่ได้เลยนะจังหวะนี้เดี๋ยวผมวนแบบเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเราจะ support ให้ทางด้านของช่างเครื่องกลแบบ เยี่ยมกว่าราชาท่านผู้ชมจังหวะนี้ แล้วดูเหมือนว่าเขาเอาหุ่นมาวางไว้นะแล้วติดนะท่านผู้ชมเฮ้ยโอ้โห อะไรวะ นึกว่าผมจะเดินผ่านได้นะ ที่ไหนได้ไม่ได้นะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราวนไปเรื่อยๆเลยนะดูเหมือนว่าช่างเครื่องกลเขาจะจูได้นะ ตอนนี้ฆาตกรพยายามจะปักเข็มช่างเครื่องกล2เข็มแล้วโดนไปที่เรียบร้อยนะ2เข็มจังหวะนี้ แล้วยังไงครับแล้วปาทนะกับดักไปจังหวะนี้ไม่โดนนะแล้วพับไม้โอ้โหกระแทกหน้าแล้วฆาตกรเปิดตัวทองนะท่านผู้ชม เรารู้แล้วนะครับว่าฆาตกรเอาตัวทองมาจังหวะนี้โอเคเราจูทางด้านของบ้านเล็กนะท่านผู้ชม จังหวะนี้ยังไงครับเราดูเหมือนมีเพื่อนพับไม้ให้นะ น่าจะเป็นทางด้านของ กองหน้าหรือเปล่าหรือไม่ก็ทนายนะท่านผู้ชมโอเคตอนนี้เราเก็บสเต็กครบ3ขั้นแล้วนะท่านผู้ชม ดู จังหวะนี้เราไม่เน้นปัดไฟนะเราเน้นช่วยทางด้านของช่างเครื่องกลนะท่านผู้ชมแล้วโดนตีลงไปที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้ผมกด3ขั้นเลยนะเพราะว่าเขาใช้ตัวทองไปแล้วแล้วหุ่นยนต์โดนทำลายไปที่เรียบร้อยแล้วกด stack มาจังหวะนี้ไงบอกเลยว่า stun นานแน่นอนอันนี้เดี๋ยวช่างเครื่องกลพับไม้ไปจังหวะนี้นะทางด้านของฆาตกรแปลงร่างเป็นกรงล้อนะท่านผู้ชมจังบอกเลยว่าจังหวะนี้พิโรธ ฆาตกรพิโรธแน่นอน แล้วดูเหมือนเขาจะเซ็งหุ่นมานะจังหวะนี้แล้วฆาตกรหมุนโอ้โหดิฟไงจังหวะดิฟแล้วหุ่นโดนเข็มไป1ดอกนะท่านผู้ชม ยังไงครับคือต้องบอกว่าตัวนี้ต้องเล่นหาเหลี่ยมเล่นแบบพวกกำแพงหรือเหลี่ยม ไอ้พวกแบบสิ่งก่อสร้างนะท่านผู้ชม มันถึงจะจุกได้นะแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย2เครื่องนะท่านผู้ชม แต่ว่าฆาตกรยังจับใครนะไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไม่ได้ปั่นไฟแล้วนะจังหวะนี้ดูเหมือนมีทางด้านของรักบี้มาเสริมนะท่านผู้ชม แล้วยังไงครับแล้วโดนทางด้านของช่างเครื่องกลน่าจะโดน skill หรือไม่จังหวะนี้โดนเป็นที่เรียบร้อยนะตายเลยนะท่านผู้ชมโดนระเบิดแล้วผมก็กด stack มาหนึ่งทียังไงจังหวะนี้ แล้วก็โดนตีล้มไปที่เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม จังหวะนี้เราแบบไม่ให้ฆาตกรแบบได้เล่นนะท่านผู้ชมแล้วรักบี้พุ่งไปจังหวะนี้ไม่หล่นว่ะท่านผู้ชมแล้วโดนหวดมาหนึ่งแผลนะครับ แล้วกดมาหนึ่งทีแล้วฆาตกรตัวทองแล้ว ตีทางด้านของช่างเครื่องกลล้มเป็นที่เรียบร้อย บอกเลยว่าแบบไม่ได้เล่นขออีกทีรักบี้ขออีกทีแล้วพุ่งมาจังหวะนี้โอ้โหไม่โดนนะเขากระแทกไม่โดนนะท่านผู้ชมไอ้กระแทกโดนแต่ว่าฆาตกรไม่โดนสิ่งก่อสร้างนะ จังหวะนี้ดูเหมือนว่าช่างเครื่องกลโดนหน้าเป็นเฟสแรกนะท่านผู้ชม แล้วฆาตกรแปลงร่างนะมีทางด้านของหุ่นยนต์ รอคอยช่วยนะท่านผู้ชมแล้วดึงเลยนะช่างเครื่องกลตัดสินใจดึงเลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวเราปั่นครั้งนี้หน่อยปั่นสักนิดนึงแล้วจังหวะนี้เฉียดตูดไงจังหวะนี้เข็มเฉียดตูดจังหวะนี้ฆาตกรปาเข็มเรามาหนึ่งเข็มนะท่านผู้ชม แล้วดึงนะเราดึงรอเลยนะท่านผู้ชมดึงเข็มออกจังหวะนี้ฆาตกรมานะเรายังไงครับ แล้วดูเหมือนช่างเครื่องกลจะจูแมสเดิมนะบอกเลยว่าแมสนี้แมสโอ้โหแล้วโดน skill มานะจังหวะนี้ยังไงแล้วฆาตกรรู้ไงว่าเราอยู่ใกล้ๆจังหวะนี้กด skill มาหนึ่งทีมี skill ให้จ่ายไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วฆาตกรปา Trapper มายังไม่โดนนะแล้วโดนหวดมาหนึ่งแผลนะท่านผู้ชม โอ้โหเจ็บจุงเบยนะฮะจังหวะนี้เราเหลือแค่เลือด25 เปอร์นะยังไงครับแล้วปา trap มาฆาตกรหวดมาหนึ่งทีนี่อย่าไม่ได้คิดจังหวะนี้กด skill มาหนึ่งทีแล้วโอ้โหรักบี้พุ่งชนนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าแคนโอ้โหแล้วทางด้านของช่างเครื่องกลโดนตีลงไปที่เรียบร้อยนะตอนนี้เหลืออยู่2เครื่องนะท่านผู้ชมฆาตกรยังไงอยู่ตรงไม้ด้วยนะท่านผู้ชมแล้วอุ้มไปที่เรียบร้อยกด stack มาหนึ่งทีจังหวะนี้แล้วฆาตกรยังไงครับแล้วทางด้านของช่างเครื่องกลโดนตีล้มอีกทีนะท่านผู้ชม บอกเลยว่า จำหน้าแต่ละทีจังหวะไหนวิ่งมาเพื่อที่เฮ้ยไม่ทันว่ะท่านผู้ชม ไม่ทันว่ะจังหวะนี้จังหวะเมื่อกี้ไม่ทันว่ะ แล้วฆาตกรแปลงร่างเป็นกงล้อนะท่านผู้ชมจังหวะนี้มีทางด้านของรักบี้โอ้โหหมุนแบบโอ้โหดุจัดเลยจอดนี้แล้วทางด้านของรักบี้ดึงเลยนะท่านผู้ชม แล้วเขาไล่ทางด้านของช่างเครื่องกลต่อนะ ไล่ไม่หย่อนเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ต่อนะแล้วฆาตกรมาจังหวะนี้เราออกก่อนนะ เขาไม่สนใจหรอกนะเขาน่าจะแบบไปหาช่างเครื่องกลมากกว่านะท่านผู้ชม แล้วพุ่งมาแล้วโดนมาอีกหนึ่งเข็มไงเราโดนเข็มมานะจังหวะนี้ท่านผู้ชม แล้วมีทางด้านของทนายวิ่งมานะท่านผู้ชม ยังไงครับฆาตกร ห่วงจัดเครื่องนี้แล้วแปลงร่างนะท่านผู้ชมแล้วโดนมาอีกหนึ่งแผลเราโดนแผลหนึ่งนะท่านผู้ชมแล้วทนายล้มเลยนะจังหวะนี้ รู้สึกว่าช่างเครื่องกลน่าจะ ทิ้งห่างไปแล้วนะ น่าจะทิ้งห่างไปแล้วแล้วกด skill ไม่ทันว่ะท่านผู้ชม เขาจับวางทันนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดึงเข็มข้างนอกก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย เราจะได้ไม่โดนเข็มเขานะ เราโดน2เข็มนี้เราล้มเลยนะ เอาจริงเข็มเดียวก็ล้มแหละแต่เรามาดึงก่อนนะท่านผู้ชมแล้วทางด้านของกองหน้าดึงทางด้านของทนายเป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่รู้ว่ากองหน้าหรือช่างเครื่องกลดึงนะแต่ดึงไปแล้วนะ โอเคเหลือเครื่องสุดท้ายนะ ช่างเครื่องกลนี้ถ้าโดนจับวางนี่คือตายแน่ๆนะ ทนายเฟส2ทนายจะขึ้นเฟส2นะ ส่วนกองหน้ากับผมนี่ยังไม่โดนนั่งนะท่านผู้ชม โอเค ทนายปั่นได้60กว่าเปอร์แล้วนะ จังหวะนี้เดี๋ยวเรามาปั่นด้วยนะท่านผู้ชมโอเค ตอนนี้เครื่องปั่นใกล้ปั่นเสร็จแล้วนะ ปั่น2คนนี้เร็วอยู่นะท่านผู้ชม แล้วฆาตกรดูเหมือนจะเจอทางด้านของช่างเครื่องกลอีกรอบนะจังหวะนี้โดนปักไป2เข็มแล้วผมจุดเครื่องเลยนะท่านผู้ชม แล้วดูเหมือนว่าช่างเครื่องกลไม่ได้เอาทางด้านของอะดรีนาลีนมานะท่านผู้ชม เสียดายมากเขาไม่ได้เอาอะดรีนาลีนนะเพราะว่าถ้าเขาอะดรีนาลีนมาเนี่ยเขา ดึงเกมให้เพื่อนได้อยู่นะ โอเคตอนนี้กองหน้าไปเปิดประตูฝั่งนู้นนะเฮ้ยเดี๋ยวผมแยกก่อนดีกว่าเพราะว่าฆาตกรตัวนี้มันไวอะท่านผู้ชม มันมาอีกทีประตูนี้ก็แบบไวมากอะโอเค จังหวะนี้ดูเหมือนมาจริงด้วยนะท่านผู้ชมแล้วไปทางน่าจะเจอทางด้านของกองหน้านะ เจอแน่นอนอะบอกเลย ตอนนี้มีเจอแน่นอนแล้วโดนปักไป2เข็มนะทางด้านของกองหน้าจังหวะนี้ แล้วล้มเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม ล้ม เขาไม่น่ามีอุปกรณ์นะถ้าเกิดเขามีอุปกรณ์แบบเล่นเนี่ยเขาน่า จะดึงได้อยู่นะจังหวะนี้เดี๋ยวผมไปเปิดประตูฝั่งนู้นดีกว่า เรามาเปิดประตูฝั่งนี้ดีกว่านะท่านผู้ชม แล้วกองหน้าโดนจับนั่งเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยนะตามระเบียบนะฮะ เขาบอกให้รีบไปเลยนะทางด้านของกองหน้า แล้วดูเหมือนทนายจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ไม่รู้ว่าเปิดประตูเสร็จหรือยังนะเขาอาจจะมีแววว่าจะไปช่วยทางด้านของกองหน้าได้อยู่นะท่านผู้ชมแต่ผมว่าฆาตกรน่าจะมีทางด้านของตาแดงแหละ เดานะเดาว่ามีตาแดง แล้วประตูฝั่งเราเปิดใกล้เสร็จแล้วนะ เราเปิดเสร็จที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้เราออกเลยดีไหมหรือว่าเราจะไปช่วยเพื่อนดี คิดอยู่เพราะว่ามีทางด้านของทนายอยู่ฝั่งนู้นนะ เนี่ยบอกให้เพื่อนตามมานะไม่รู้เขาเปิดประตูหรือเปล่าฝั่งนู้นน่าจะเปิดแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวเราทันป่าวะ โอเคเดี๋ยวเราลองวิ่งไปดูนะ ดูเชิงก่อน วิ่งไปดูเชิงนะจังหวะนี้ เอ้ยผมว่าไม่ทันว่ะท่านผู้ชมผมว่ากลับดีกว่าออกเลยดีกว่าออก2ก็ดีนะออก2มันก็เสมอได้นะท่านผู้ชม ตอนนี้กองหน้าจะบินแล้วนะท่านผู้ชม โอเคเราออกเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ก็ ออกเป็นที่เรียบร้อยนะส่วนทนายไม่รู้ว่าออกหรือเปล่านะท่านผู้ชมก็กดไลค์ไปคนละทีเลย โอ้โหช่างเครื่องกลนี้แต้มตันเลยนะท่านผู้ชมก็คลิปนี้เป็นไงบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเจอกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันครับบ๊ายบาย